สวัสดีค่ะ ในเดือนเมษายนปี 2021 คดีปลิดชีวิตพ่อแท้ๆ คดีหนึ่งได้สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วอเมริกา เผยให้เห็นความจริงที่บิดเบี้ยว แดเนียล เฮาเซตคุณพ่อตัวอย่างถูกปลิดชีวิตอย่างทารุณ โดยเซียร่า ลูกสาวแท้ๆของเขา และแอรอน แฟนหนุ่มของเธอ สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ ทั้งคู่ไม่เพียงแต่ไม่รู้สึกสำนึกผิดหลังจากก่อเหตุ แต่ยังใจเย็นถ่ายวิดีโอหวานชื่นกันระหว่างหลบหนี เบื้องหลังคดีอันน่าสลดนี้ ตกลงแล้วเป็นการแก้แค้นสำหรับช่วงเวลาที่ยาวนานของการถูกกระทำรุนแรง หรือเป็นเพียงอาชญากรรมบ้าคลั่งที่เกิดจากความรักที่ทำให้ตาบอด เมื่อหลักฐานในศาลถูกเปิดเผย โศกนาฏกรรมครอบครัวที่น่าสะเทือนใจยิ่งกว่าเรื่องแต่งใด ๆ ก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้น แดเนียล เฮาเซธเกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม ปี 1976 เขาเติบโตในเอสตาคาดา เมืองบริวารในพอร์ตแลนด์ รัฐออริกอน สหรัฐอเมริกา ตั้งแต่เด็กเขาและพี่น้องอีกสองคนทำงานในฟาร์มของครอบครัว ประสบการณ์ในวัยเด็กเหล่านี้ไม่เพียงแต่หล่อหลอมให้แดเนียลเป็นชายที่ขยันขันแข็งและอดทน แต่ยังช่วยให้เขาตระหนักถึงความสำคัญของครอบครัว และญาติพี่น้องตั้งแต่เนิ่นๆ เมื่อเรียนมัธยมปลาย แดเนียลได้แสดงพรสวรรค์ด้านดนตรี ด้วยความหลงใหล เขาค่อยๆ เรียนรู้การเล่นกลองและเปียโนด้วยตัวเอง เครื่องดนตรีสองชนิด หลังจากสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมัธยม Hood River Valley ในปี 1995 แดเนียลเลือกเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นออริกอนในเซเลม เมืองหลวงของรัฐ เพื่อศึกษาต่อในสาขาดนตรีที่เขาชื่นชอบ หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี เขายังคงศึกษาต่อในระดับบัณฑิตวิทยาลัยที่เซเลมเช่นกัน และในที่สุดก็ได้รับปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจ MBA ในช่วงเวลาที่ศึกษาอยู่ที่เซเลม ดานิเอลได้พบกับอลิซาเบธหญิงสาวท้องถิ่น ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 1983 อลิซาเบธอายุน้อยกว่าแดเนียล 8 ปี และเติบโตมาในครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว แคนดี้แม่ของเธอเลี้ยงดูเธอและพี่น้องอีก 4 คนเพียงลำพัง ในปี 2001 หลังจากสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมนอร์ทเซเลม อลิซาเบธก้าวเข้าสู่วงการนางแบบ ในช่วงเวลานี้เองที่เธอบังเอิญได้พบกับแดเนียล ทั้งสองตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบ ดำดิ่งสู่ห้วงรักอย่างรวดเร็ว และจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ในปีเดียวกันนั้น ไม่นานหลังจากที่แดเนียลสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ในสายตาของคนภายนอก แดเนียลและอลิซาเบธเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก พวกเขาไม่เพียงแต่เข้ากันได้ดี แต่ยังมีpassion และความกระตือรือร้นร่วมกันในการต่อสู้เพื่อชีวิต ทุกคนรอบข้าง เชื่อว่าอนาคตของคู่รักคู่นี้จะต้องดีงามอย่างแน่นอน ในช่วง 3 ปีหลังแต่งงาน ทั้งคู่ได้ต้อนรับลูก 3 คน เป็นลูกสาว2คน และลูกชาย1คน ในจำนวนนั้น ลูกสาวคนเล็กเซียร่า เกิดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2004 เมื่อครอบครัวขยายใหญ่ขึ้น แดเนียลและอลิซาเบธก็ยิ่งพยายามทำงานหนักมากขึ้น ด้วยความหวังว่าจะสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กับลูกๆได้ ในปี 2006 แดเนียลได้รับตำแหน่งฝ่ายสนับสนุนด้านเทคนิคที่บริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง และทั้งครอบครัวก็ได้ย้ายไปที่ลาสเวกัส เมืองที่หรูหรา เมืองที่สว่างไสวไปด้วยแสงนีออนแห่งนี้ ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอนาคตที่สดใสสำหรับครอบครัวเล็กๆนี้ ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อลิซาเบธเริ่มบ่มเพาะความฝันอันยิ่งใหญ่ เมื่อแดเนียลรู้ถึงความตั้งใจของภรรยา เขาไม่ลังเลเลย พูดทันทีว่าไม่มีปัญหา และประกาศว่าจะช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่ ความไว้วางใจอย่างไม่มีเงื่อนไขนี้ ได้กลายเป็นแรงสนับสนุนที่มั่นคงที่สุดสำหรับอลิซาเบธ ในปี 2010 อลิซาเบธเริ่มต้นอาชีพทางการเมืองอย่างเป็นทางการ โดยลงสมัครรับเลือกตั้งในตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 13 ของสภานิติบัญญัติแห่งรัฐเนวาดา ในฐานะมือใหม่ในเวทีการเมือง เธอไม่มีพื้นฐานหรือความสัมพันธ์ใด ๆ เพื่อสร้างชื่อเสียง อลิซาเบธต้องเข้าร่วมงานต่างๆ เยี่ยมเยียนชุมชนอยู่เสมอ และด้วยเหตุนี้จึงมักไม่มีเวลาดูแลครอบครัว ในเวลานี้แดเนียลต้องรับภาระหน้าที่ของคุณพ่อเต็มเวลา เขาพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อหารายได้ที่มั่นคงให้กับครอบครัว ขณะเดียวกันก็ต้องดูแลเรื่องอาหารการกิน และชีวิตประจำวันของลูกทั้ง3คนเพียงลำพัง นอกจากนี้เขาไม่เพียงแต่ใช้ความเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ของตน เพื่อช่วยอลิซาเบธสร้างเว็บไซต์ส่วนตัว แต่ยังใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวของเขา เพื่อช่วยอลิซาเบธติดต่อกับบุคคลสำคัญในแวดวงการเมืองอย่างแข็งขัน ความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งของอลิซาเบธพร้อมกับสนับสนุนอย่างเงียบๆของแดเนียล ในที่สุดก็ได้รับผลตอบแทน ในวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2010 อลิซาเบธ นักการเมืองสมัครเล่น ตัวแทนจากพรรครีพับลิกัน ได้เอาชนะคู่แข่งที่แข็งแกร่งสองคน และคว้าที่นั่งสมาชิกสภาแห่งรัฐเนวาดาได้สำเร็จ ด้วยวัย 27 ปี เธอได้ทำลายสถิติ กลายเป็นสมาชิกสภาหญิงที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐเนวาดา การได้รับเลือกตั้งของอลิซาเบธอาจกล่าวได้ว่าสร้างความสั่นสะเทือนกับเวทีการเมืองในขณะนั้น ทุกคนต่างมองดาวรุ่งทางการเมืองคนนี้ด้วยสายตาชื่นชม และเชื่อว่าเธอจะมีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอน หลังจากได้รับเลือกตั้ง อลิซาเบธต้องไปทำงานที่คาร์สันซิตี้ เมืองหลวงของรัฐเนวาดา ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านมากกว่า 400 ไมล์ หรือประมาณ 640 กิโลเมตร และตั้งแต่นั้นมา ภาระครอบครัวก็ตกอยู่บนบ่าของแดเนียลอย่างสมบูรณ์ เขาต้องดูแลลูก3คน ต้องไปทำงาน และยังต้องหาเวลาช่วยภรรยาจัดการงานด้านการเมืองอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ในชีวิตที่วุ่นวายในแต่ละวัน แดเนียลก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ อลิซาเบธกลับบ้านน้อยลงเรื่อยๆ และเมื่อเธอกลับมา เธอมักจะกอดโทรศัพท์ไว้ไม่ห่างตัว แล้วครั้งหนึ่ง แดเนียลบังเอิญเห็นข้อความบางอย่าง และพบว่าอลิซาเบธกำลังพูดคุยอย่างสนิทสนมกับคนชื่อไทเกอร์ เนื้อหาในข้อความนั้นเกินขอบเขตของเพื่อนร่วมงานทั่วไปไปมาก แดเนียลได้เตือนไทเกอร์อย่างตรงไปตรงมา ห้ามไม่ให้เขาเข้าใกล้ครอบครัวของตน แต่นั่นก็ไม่ได้ผลอะไรเลย ในเดือนตุลาคมปี 2011 แดเนียลพบว่าอลิซาเบธและไทเกอร์ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นการส่วนตัว โดยอ้างว่าไปทำงานร่วมกัน เห็นได้ชัดว่าอลิซาเบธกำลังนอกใจ แดเนียลเก็บงำความเจ็บปวดไว้ และเผชิญหน้ากับอลิซาเบธโดยตรง แม้ว่าจะไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาพูดอะไรกันแน่ แต่การพูดคุยครั้งนั้นจบลงไม่ดีอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่า2 วันต่อมาอลิซาเบธก็แจ้งตำรวจ กล่าวหาว่าแดเนียลมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับเธอ ตำรวจเข้าจับกุมแดเนียลทันทีในข้อหาข่มขู่ในที่สาธารณะ เรื่องอื้อฉาวในครอบครัวนี้กลายเป็นเรื่องอื้อฉาวทางการเมืองที่ทั้งรัฐให้ความสนใจอย่างรวดเร็ว ภรรยานอกใจ ส่วนสามีก็ถูกจับ นี่เป็นเรื่องอื้อฉาวที่ร้ายแรงมากสำหรับสมาชิกสภาหญิง สิ่งที่น่าขันยิ่งกว่านั้นคือ ตอนที่หาเสียง อลิซาเบธเคยใช้ครอบครัวเป็นหนึ่งในสโลแกนโฆษณาชวนเชื่อของเธอ เนื่องจากเหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง เพียง1 ปีกว่าหลังจากได้รับเลือกตั้ง อลิซาเบธจึงต้องยื่นใบลาออกอย่างเงียบๆ หลังจากลาออก อลิซาเบธถูกบังคับให้กลับไปทำงานเป็นนางแบบอาชีพเดิม ในขณะเดียวกัน แดเนียลก็ได้ยื่นฟ้องหย่าต่อศาลอย่างเป็นทางการ การหย่าร้างครั้งนี้เป็นไปอย่างยากลำบากมาก แม้ว่าทุกคนจะเข้าใจว่าคำกล่าวหาของอีกฝ่ายมีการบิดเบือนความจริงไปมากเพียงใด แต่สิ่งที่เข้าใจยากคือ ในที่สุดผู้พิพากษาก็มอบสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกทั้ง3คนให้กับอลิซาเบธ โดยเหลือเพียงสิทธิ์ในการเยี่ยมเยียนอย่างจำกัดไว้ให้แดเนียล หลังจากได้รับสิทธิ์เลี้ยงดูลูกอลิซาเบธได้พาลูกๆ พร้อมกับไทเกอร์ชู้รักของเธอ ย้ายไปที่บ้านเกิดของเขาในรัฐ阿ลาสกาซึ่งอยู่ห่างจากลาสเวกัสเกือบ 3,000 ไมล์เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถึงจุดนี้เรื่องราวที่ยุ่งเหยิงนี้ก็จบลงชั่วคราว แดเนียลก็ก้าวข้ามเงามืดของการหย่าร้างได้อย่างรวดเร็ว เขาย้ายออกจากลาสเวกัสไปยังเมืองแอดดิสัน รับผิดชอบงานสนับสนุนด้านเทคนิคคอมพิวเตอร์ ให้กับบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่ดัลลัสฟอร์ตเวิร์ธ และที่นี่เขาได้พบบ็อกดาน ภรรยาคนที่สองของเขา หลังจากแต่งงาน ทั้งสองก็ย้ายกลับมาอาศัยอยู่ที่ลาสเวกัสด้วยกันอีกครั้ง ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่แดเนียลชอบที่สุด นอกจากการเล่นเครื่องดนตรีที่เขาชื่นชอบ ก็คือการสำรวจสถานที่ต่างๆ เพื่อชื่นชมความงามของธรรมชาติ เขาชอบปีนเขา ถ่ายภาพ และยังชอบแบ่งปันความรู้สึกเกี่ยวกับชีวิตบนโซเชียลมีเดีย ชายหนุ่ม ผู้มองโลกในแง่ดีและร่าเริงคนนี้ ได้ค้นพบความมั่นใจที่น่าภาคภูมิใจของตนเองกลับคืนมา เมื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตอย่างกล้าหาญ และเมื่อมีโอกาส แดเนียลก็จะบินไป阿ลาสกาพร้อมกับบล็อกดาน เพื่อไปเยี่ยมลูกๆของเขา วันเวลาผ่านไปเช่นนี้ เผลอแป๊บเดียวก็ถึงปี 2018 มีข่าวดีประกาศออกมาว่า อลิซาเบธ อดีตภรรยาของแดเนียล ตัดสินใจกลับมายังลาสเวกัสที่มีอากาศอบอุ่น และลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาแห่งรัฐเนวาดาอีกครั้ง แน่นอนว่าลูกทั้ง3คนก็จะกลับมาด้วย เมื่อแดเนียลได้รับข่าว เขาก็ดีใจอย่างบอกไม่ถูก นี่หมายความว่าเขาจะได้พบกับลูกๆที่เขาคิดถึงทั้งวันทั้งคืนได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเซียร่าลูกสาวคนเล็กของเขา อาจเป็นเพราะเซียร่าเป็นน้องคนสุดท้อง และเป็นช่วงเวลาที่พ่อแม่หย่าร้างกันพอดี แดเนียลจึงรู้สึกเสมอว่าเขาขาดช่วงเวลาที่ได้อยู่กับลูกไปมาก ความรู้สึกผิดนี้ได้กลายเป็นความรักที่เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า บนโซเชียลมีเดียของแดเนียล ความถี่ในการปรากฏตัวของเซียร่านั้นสูงกว่าพี่น้องคนอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด และเซียร่าก็ติดพ่อเป็นพิเศษด้วย เวลาอยู่หน้ากล้อง เธอมักจะชอบซบอยู่ในอ้อมแขนของแดเนียล ภาพพ่อลูกที่สนิทสนมไม่ห่างกันนั้น ราวกับเป็นนางฟ้าและผู้พิทักษ์ของเธอ ในปี 2019 แดเนียลและบ็อกดานภรรยาคนที่สองของเขาได้แยกทางกันด้วยดี อย่างไรก็ตาม หลังจากการหย่าร้าง ทั้งสองยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน บางครั้งพวกเขายังคงไปทานอาหารด้วยกัน หรือแม้กระทั่งยังคงมีบัญชีออมทรัพย์ร่วมกัน เพื่อให้คนใดคนหนึ่งสามารถใช้ได้ในยามฉุกเฉิน และการหย่าร้างครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแดเนียลมากนัก เพราะว่าลูกๆที่เขาเป็นห่วงและคิดถึงอยู่เสมอ ได้กลับมาที่ลาสเวกัสแล้ว จะมีเหตุผลอะไรที่จะไม่มีความสุขอีกล่ะ แม้ว่าตามกฎหมายแล้ว สิทธิ์ในการดูแลเซียร่าลูกสาวคนเล็ก ยังคงเป็นของอลิซาเบธอดีตภรรยา แต่ตั้งแต่ปี 2019 เซียร่าได้อาศัยอยู่ที่บ้านของแดเนียลพ่อของเธอเป็นการถาวร ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกทั้งสอง แน่นแฟ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แดเนียลแชร์ชีวิตประจำวันของพวกเขาบนโซเชียลมีเดียบ่อยๆ แม้กระทั่งในวันที่ต้องกลับไปบ้านแม่ เซียร่าก็มักจะหาเหตุผลทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่ที่บ้านพ่อต่อ โดยไม่ยอมไป สิ่งนี้ทำให้อลิซาเบธไม่พอใจอย่างมาก เธอคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าแดเนียลอดีตสามีกำลังพูดถึงเธอในแง่ไม่ดีให้ลูกสาวฟังถึงได้เป็นเช่นนี้ ในฐานะลูกคนเดียวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะในบรรดาลูกทั้ง3คน แดเนียลตัดสินใจที่จะพยายามอีกครั้งเพื่อขอสิทธิ์ในการดูแลเซียร่า ดังนั้นในเดือนสิงหาคมปี 2020 ทั้งสองจึงต้องขึ้นศาลอีกครั้ง เพื่อชิงสิทธิ์ในการดูแลเซียร่า หลังจากการพิจารณาคดีครั้งแรก ผู้พิพากษาสั่งให้แดเนียลต้องพาเซียร่ากลับไปส่งที่บ้านแม่ แม้ว่าแดเนียลจะทำตาม แต่เซียร่าก็หนีกลับมาที่บ้านพ่อของเธออย่างรวดเร็ว สิ่งนี้ก็ทำให้อลิซาเบธไม่พอใจอย่างมากเช่นกัน เนื่องจากผลกระทบของโรคระบาด กระบวนการพิจารณาคดีของศาลจึงล่าช้าอย่างรุนแรง จนกระทั่งเดือนมีนาคมปี 2021 ผู้พิพากษาแจ้งว่าจำเป็นต้องพูดคุยกับเซียร่าโดยตรงก่อนที่จะตัดสิน และสัญญาว่าจะแจ้งกำหนดการพิจารณาคดีครั้งต่อไปให้ทราบอีกครั้ง การพิจารณาคดีครั้งนี้จึงต้องหยุดชะงักลงอีกครั้ง วันพุธที่ 7 เมษายน ปี 2021 แดเนียลเพิ่งกลับมาจากการเดินทางไปทำงานที่บอสตัน ชายฝั่งตะวันออกของอเมริกา ขณะที่เครื่องบินกำลังจะลงจอด แดเนียลใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพวิวยามค่ำคืนที่งดงามของลาสเวกัส และโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเขา วันรุ่งขึ้นวันที่ 8 เมษายน บอกดาน ภรรยาเก่าคนที่สองของแดเนียลได้รับการแจ้งเตือนธุรกรรมที่ผิดปกติจากธนาคาร บัญชีร่วมของเธอและแดเนียลถูกถอนเงิน 1,340 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 50,000 บาท จากตู้ ATM 3 แห่งที่แตกต่างกันในเวลาอันสั้น สิ่งนี้ได้กระตุ้นระบบเตือนภัยความเสี่ยงของธนาคาร บ็อกดานรู้สึกแปลกใจมาก ไม่ต้องพูดถึงว่าทำไมถึงต้องถอนเงินจากตู้ ATM หลายแห่ง ทุกครั้งที่แดเนียลใช้บัญชีนี้ เขาจะแจ้งให้เธอทราบล่วงหน้าเสมอ ครั้งนี้แดเนียลไม่เพียงแต่ไม่แจ้งล่วงหน้า แต่โทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ บ็อกดานรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ จึงรีบติดต่อคริสติน่าแม่ของแดเนียลทันที คุณคริสติน่าหลังจากทราบสถานการณ์ ก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อติดต่อลูกชาย แต่ก็ไม่สำเร็จ เนื่องจากอาศัยอยู่ที่รัฐออริกอน คุณคริสติน่าจึงไม่สามารถมาที่ลาสเวกัสได้ทันที ดังนั้นเธอจึงเปลี่ยนไปติดต่อเซียร่า หลานสาวของเธอ ซึ่งอาศัยอยู่กับแดเนียล ในโทรศัพท์เซียร่าอธิบายว่าโทรศัพท์ของพ่อเสีย คาดว่าพรุ่งนี้จะซ่อมเสร็จ บอกคุณย่าว่าไม่ต้องกังวล เวลาผ่านไปจนถึง 10 โมงเช้าของวันที่ 9 เมษายน นี่เป็นวันที่ 3 แล้ว คุณคริสติน่ายังคงติดต่อแดเนียลไม่ได้ เธอจึงโทรหาเซียร่าหลานสาวของเธออีกครั้ง เซียร่าบอกอีกว่าพ่อกำลังอาบน้ำ เมื่อคุณคริสติน่ายืนยันว่าต้องการคุยกับแดเนียล ไม่เช่นนั้นจะแจ้งตำรวจ เซียร่าก็วางสายไปทันที ในตอนนี้คุณคริสติน่าตระหนักได้อย่างสมบูรณ์ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอรีบติดต่อเพชรเพื่อนสนิท และเจ้าของบ้านที่แดเนียลเช่าอยู่ เพชรตกลงว่าหลังจากทำงานเสร็จเขาจะแวะไปดูสถานการณ์ แต่ทว่าเวลาผ่านไปทีละนาที ความรู้สึกไม่สบายใจของคุณคริสติน่าก็ยิ่งรุนแรงขึ้น จนถึงเวลาบ่ายโมง 46 นาที ในที่สุดเธอก็โทร 911 เพื่อขอให้ตำรวจลาสเวกัสไปตรวจสอบความปลอดภัยที่บ้านของแดเนียล ในเวลาเดียวกัน เพชรหลังจากทำงานเสร็จก็ได้ชวนเพื่อนของเขาที่ชื่อโซอี้ไปที่บ้านของแดเนียลเพื่อดูสถานการณ์ด้วยกัน ทันทีที่ก้าวเข้าไปในบ้านเลขที่ 8417 ถนนแดนบี ทั้งสองคนได้กลิ่นควันไฟคละคลุ้ง มุมหนึ่งของบ้านมีร่องรอยการถูกเผาไหม้อย่างชัดเจน และบนพื้นนอกจากไม้ถูพื้นและอุปกรณ์ทำความสะอาดแล้ว ยังมีเลื่อยไฟฟ้าอีกด้วย ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้น คือบนโต๊ะมีมีดคัตเตอร์และใบมีดวางอยู่ หลังจากค้นหาทั่วทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองแล้วไม่พบใคร ทั้งสองจึงเดินไปยังโรงจอดรถด้วยความกังวล ทันทีที่ประตูเปิดออก พวกเขาก็ได้เห็นภาพที่น่าสะเทือนใจที่สุด ร่างที่ไหม้เกรียมของแดเนียลนอนอยู่ข้างประตู และในเวลาบ่าย2โมง50 นาทีทั้งสองคนที่ยังคงตื่นตระหนก ก็ได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจด้วยอาการสั่นเทา ตำรวจลาสเวกัสหลังจากได้รับแจ้งก็รีบรุดมายังที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้พบหลักฐานที่น่าตกใจหลายอย่างภายในบ้าน เลื่อยไฟฟ้าที่เปื้อนเลือดและเนื้อเยื่อของมนุษย์ แสดงให้เห็นว่าผู้ก่อเหตุเคยพยายามที่จะแยกร่างแต่ไม่สำเร็จ มีดคัตเตอร์หนึ่งอัน น้ำมันไฟแช็กหนึ่งขวด และมีดอีกหลายประเภท รวมถึงมีดขนาดเล็กและเลื่อย รายงานการชันสูตรระบุว่า แดเนียลได้รับบาดแผลรวมทั้งหมด 70 แห่งทั่วร่างกาย โดย 42 แผลในจำนวนนั้นอยู่บริเวณด้านหลังศีรษะ ลำคอ และลำตัว บาดแผล 3 แห่งทะลุปอด และมีบาดแผลหนึ่งแห่งตัดผ่านหลอดเลือดแดงใหญ่ของเขา ข้อมือขวายังมีร่องรอยการถูกเลื่อย ร่างกายทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงร่องรอยของความรุนแรงจากผู้ก่อเหตุ ประมาณ 40%ของพื้นที่ร่างกายของแดเนียลถูกเผาไหม้ แต่ไม่พบเขม่าวควันในปอด ซึ่งบ่งชี้ว่าการเผาเกิดขึ้นหลังจากที่แดเนียลเสียชีวิตแล้ว สภาพการเสียชีวิตที่น่าสลดนี้ทำให้แม้แต่ตำรวจมากประสบการณ์ที่สุดก็ยังต้องตกตะลึง พวกเขาอธิบายว่าร่างของแดเนียลถูกเผาไหม้ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด ตำรวจพบว่าเวลาประมาณ 10โมง30 นาทีในวันเดียวกัน ซึ่งก็คือประมาณ 20 นาที หลังจากที่คุณคริสติน่าติดต่อกับเซียร่า รถยนต์นิสสันเซนทราปี 2016 2016 สีดำคันหนึ่ง ได้ขับออกจากย่านที่พักอาศัยที่แดเนียลอยู่ ต้องหมายเหตุไว้ว่า สื่อส่วนใหญ่เมื่อรายงานข่าวมักเข้าใจผิดว่ารถคันนี้เป็นนิสสันอัลติมาสีน้ำเงิน อย่างไรก็ตาม ตามคำอธิบายที่ถูกต้องในรายงานของอัยการ รถคันดังกล่าว แท้จริงแล้วคือนิสสันเซนทราหมายเลขทะเบียนเนวาดา 775 N71 ซึ่งเป็นรถของแดเนียลนั่นเอง ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นชัดเจนว่าคนขับคือลูกสาวของแดเนียลเซียร่า จากหลักฐานชิ้นสำคัญนี้ตำรวจจึงออกหมายจับเซียร่าทันที ในขณะเดียวกันคำถามที่ยากจะเข้าใจก็วนเวียนอยู่ในใจของเจ้าหน้าที่สืบสวน ทำไมเด็กสาวคนนี้ถึงสามารถก่อเหตุการณ์ที่รุนแรงเช่นนี้ได้ และผู้เคราะห์ร้ายก็คือพ่อของเธอเอง คนที่เธอดูเหมือนจะขาดเขาไปไม่ได้ แม้แต่วินาทีเดียว หลังจากการสืบสวนหลายครั้ง ตำรวจก็ได้คำตอบ ในเดือนมิถุนายนปี 2020 เซียร่าวัย 16 ปี ได้รู้จักกับเด็กหนุ่มวัย 18 ปีที่ชื่อว่าแอรอน ทั้งสองอยู่ในช่วงเริ่มต้นของความรัก และได้กลายเป็นคู่รักกันอย่างรวดเร็ว ตัวติดกันทุกวันไม่ยอมห่าง ในตอนแรกผู้ปกครองก็ไม่ได้มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับความรักในวัยเยาว์นี้ จนกระทั่งเดือนธันวาคมปี 2020 เมื่อแดเนียลตรวจสอบโทรศัพท์ของลูกสาว เขาก็พบโดยบังเอิญว่าเซียร่าและแอรอนกำลังแอบเตรียมแผนการบางอย่าง พวกเขากำลังวางแผนอย่างลับๆ ที่จะหนีออกจากโรงเรียน หนีไปลอสแอนเจลิสเพื่อไล่ตามชีวิตอิสระที่พวกเขาวาดฝันไว้ แดเนียลรีบติดต่อเอลิซาเบธภรรยาเก่าของเขาเพื่อจัดการเรื่องนี้ พวกเขายังไปหาพ่อแม่ของแอรอนเพื่อช่วยกันห้ามปราม ในที่สุดผู้ปกครองทั้งสี่ก็ตกลงเห็นพ้องกันว่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาห้ามไม่ให้เซียร่าและแอรอนพบกันอีก เมื่อถูกกีดกันเซียร่าและแอรอนไม่เพียงแต่ไม่เข้าใจความหวังดีของผู้ปกครอง แต่กลับกันพวกเขายังคิดว่าการแทรกแซงอย่างรุนแรงของผู้ใหญ่ ได้ทำลายความรักที่สวยงาม และความฝันเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา ภายใต้แรงผลักดันของความคิดที่รุนแรงนี้ แผนการที่เลวร้ายจึงค่อยๆก่อตัวขึ้น เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ก่อนอื่นต้องจัดการกับอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือแดเนียล เช้ามืดวันที่ 8 เมษายน ไม่นานหลังจากที่แดเนียลกลับมาถึงลาสเวกัส แอรอนก็แอบออกจากบ้านและไปพบกับเซียร่า ทั้งสองคนเริ่มแผนการที่น่าตกใจของพวกเขา ตี 2:50 นาทีเซียร่าไปที่ร้าน Common Foods ซื้อน้ำยาฟอกขาว 2 แกลลอน ประมาณ 7.5 ลิตร และน้ำส้ม 1 แกลลอน ประมาณ 3.75 ลิตร อาศัยจังหวะที่แดเนียลกำลังพักผ่อนอยู่บนโซฟา ทั้งสองก็ลงมือโดยไม่คาดคิด 11 โมงเช้าในวันเดียวกัน แอรอนไปปรากฏตัวที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอัลเบอร์สันส์ใช้บัตรธนาคารของแดเนียลซื้อเลื่อย น้ำมันไฟแช็ก และถุงมือ รวมถึงอุปกรณ์อื่น ๆ เดิมทีเซียร่าและแอรอน วางแผนที่จะใช้เวลา 2-3 วัน ในการทำความสะอาดที่เกิดเหตุ และจัดการกับร่าง แต่ไม่คาดคิดว่าการหายตัวไปของแดเนียลจะก่อให้เกิดความสงสัยอย่างรวดเร็ว และยังทำให้ตำรวจปรากฏตัว ด้วยความตื่นตระหนก พวกเขาจึงต้องล้มเลิกการทำความสะอาดที่เกิดเหตุ รีบหลบหนีออกจากที่นั่น และเริ่มต้นชีวิตหลบหนี แล้วคู่รักวัยเยาว์คู่นี้หนีไปที่ไหน 4 วันหลังจากพบร่างของแดเนียลในเช้าตรู่ของวันที่ 13 เมษายน เจ้าหน้าที่ขนส่งเมืองซานเคลเมนเทก็ได้เริ่มงานตรวจตั๋วโดยสารตามปกติ และในเวลา 8 โมง 27 นาที พวกเขาได้ขึ้นรถบัสคันหนึ่งเพื่อตรวจตั๋ว ในขณะนั้นเซียร่าและแอรอนกำลังนั่งอยู่บนรถบัสคันนั้น พวกเขากำลังกระซิบกระซาบกันอย่างดูดดื่ม โดยไม่รู้ตัวว่ามีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาบนรถ 2 นาทีต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่เดินมาตรงหน้าและขอดูตั๋ว ทั้งสองคนที่ไม่มีตั๋วก็มีอาการตื่นตระหนกทันที ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงพาพวกเขาย้ายไปที่รถตำรวจอีกคันเพื่อสอบถามเพิ่มเติม ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ได้ป้อนข้อมูลของทั้งสองเข้าสู่ระบบของตำรวจ และก็เป็นไปตามคาดหมาย หมายจับที่ออกโดยตำรวจลาสเวกัสก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอทันที ทั้งคู่ถูกใส่กุญแจมือและควบคุมตัวกลับไปทันที เมื่อกลับมาถึงลาสเวกัส ตำรวจยังพบวิดีโอที่พวกเขาถ่ายไว้ในโทรศัพท์มือถือ และเนื้อหาในวิดีโอนั้นก็ทำให้ผู้คนรู้สึกสะอิดสะเอียน คนทั้งสองที่เพิ่งก่อเหตุ ไม่เพียงแต่ไม่มีความวิตกกังวลหรือสำนึกผิดใด ๆ แต่กลับหัวเราะเสียงดังต่อหน้ากล้อง และแสดงความรักต่อกัน
สิ่งนี้ทำให้ทุกคนที่ได้ดูวิดีโอนั้น อดไม่ได้ที่จะรู้สึกขยะแขยง
เหตุการณ์ที่น่าสลดใจต่อบิดาบังเกิดเกล้านี้ หลังจากถูกรายงานข่าว ก็ได้สร้างกระแสความไม่พอใจอย่างรวดเร็วในอเมริกา ในการพิจารณาคดีเบื้องต้นเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ทั้งซีราและแอรอนต่างให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา คดีจึงเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในศาล พ่อแม่ของแอรอนไม่ลังเลที่จะจำนองทรัพย์สิน เพื่อจ้างทนายความชั้นนำมาว่าความให้ลูกชาย 1 ปีครึ่งหลังจากเกิดเหตุ ในวันที่ 20 ตุลาคม ปี 2022 ตามคำแนะนำเชิงกลยุทธ์ของทีมทนายความ เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับบทลงโทษสูงสุด ในที่สุดเซียร่าและแอรอนก็ยอมรับสารภาพตลอด 8 ข้อหา รวมถึงการทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต การวางเพลิง และการลักทรัพย์ ในระหว่างการแถลงก่อนที่ผู้พิพากษาจะตัดสิน ครอบครัวของแดเนียลได้ประณามเซียร่าและแอรอนอย่างรุนแรง ที่พรากบุคคลอันเป็นที่รักและสำคัญของพวกเขาไป แอรอนเองก็กล่าวขอโทษครอบครัวของแดเนียลทั้งน้ำตา แสดงความสำนึกผิด แต่เมื่อถึงตาที่เซียร่าต้องพูด เธอกลับแสดงสีหน้าเรียบเฉย อ่านแถลงการณ์ในศาล เธอบอกว่า เธอถูกแดเนียลพ่อของเธอกระทำการไม่เหมาะสม ทั้งทางร่างกายและจิตใจมาเป็นเวลานาน บางครั้งแดเนียลยังบังคับให้เธอดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ด้วยเหตุนี้เธอจึงหวังว่าผู้พิพากษาจะพิจารณาลดหย่อนบทลงโทษให้กับเธอ แต่คำกล่าวอ้างนี้แม้แต่ทนายความของเซียร่าเองก็ยังไม่เชื่อ ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อ ทนายความของเซียร่ากล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า ในคดีนี้ไม่มีหลักฐานใดเลยที่จะสนับสนุนคำพูดของเซียร่าเกี่ยวกับพ่อของเธอ แต่เขาก็เชื่อว่าการลงมือครั้งนี้ย่อมต้องมีเหตุจูงใจ ในที่สุด ผู้พิพากษาได้ตัดสินให้เซียร่าและแอรอน รับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดเป็นเวลา 22 ปี พวกเขายังต้องจ่ายค่าปรับเป็นเงิน 5,000 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 180,000 บาท หลังจากสิ้นสุดการพิจารณาคดี เมื่อนักข่าวสัมภาษณ์แม่ของแดเนียลเกี่ยวกับผู้ที่ก่อเหตุกับลูกชายของเธอ ท่าทีของเธอก็ค่อนข้างชัดเจน ปัจจุบันเซียร่าและแอรอนกำลังรับโทษอยู่ในเรือนจำ หลังจากที่เซียร่าเข้าเรือนจำไม่นาน เอลิซาเบธยังได้โพสต์ข้อความบนอินสตาแกรมอวยพรวันเกิดให้กับลูกสาวของเธอ แต่ปัจจุบันโพสต์ดังกล่าวหาไม่พบแล้ว ส่วนเมื่อดูจากภาพถ่ายล่าสุดของแอรอนและเซียร่าดูเหมือนว่าพวกเขายังคงดูสบายดี ไม่มีใครคาดคิดได้ว่า คนหนุ่มสาวสองคนนี้จะเคยก่อเหตุการณ์ที่เลวร้ายถึงเพียงนี้ เมื่อมองย้อนกลับไปทั้งคดี ไม่ต้องสงสัยเลยว่า การจากไปของแดเนียลถือเป็นโศกนาฏกรรมอย่างแท้จริง หลังจากที่แดเนียลจากไป CEO ของบริษัทที่เขาเคยทำงานด้วย ได้เดินทางไปเยี่ยมแม่ของเขาเป็นการส่วนตัว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแดเนียลมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และเป็นที่รักของทุกคน ในวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2020 ซึ่งเป็นวันเกิดครบรอบ 16 ปีของเซียร่า แดเนียลได้โพสต์ข้อความบน Facebook เพื่อขอบคุณพระเจ้าที่ได้มอบลูกสาวที่น่ารักและสวยงามเช่นนี้ให้กับเขา และไม่ถึงครึ่งปีหลังจากนั้น ผู้เป็นพ่อที่รักลูกสาวคนนี้อย่างสุดหัวใจ กลับถูกพรากชีวิตไปอย่างน่าเศร้า โดยคนที่เขารักมากที่สุด ช่างเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจอย่างหาที่สุดมิได้ ขอให้แดเนียลไปสู่สุคติ วิดีโอในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า